สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูเบิ้ลข้าวกัน หมูสามชั้นผัดกะปิ วันนี้เราใช้หมูสามชั้นทั้งหมด 600 กรัม แล้วมาทำขั้นตอนต่อไปกัน อ่ะ รากผักชีครับ 1 ช้อนโต๊ะ โขลกให้ละเอียดเลย จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกจินดา ความเผ็ดตามชอบเลยนะครับ จากนั้นโขลกทุกอย่างให้เข้ากัน ได้ละ พักไปแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมารวนหมูสามชั้นกับน้ำเปล่าสักหน่อยนะครับ เราจะรวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้ง แล้วมีน้ำมันหมูออกมานะ ตอนนี้หมูสุกเรียบร้อยละ น้ำมันออกมาเยอะเลย เราก็จะตักน้ำมันหมูเก็บไว้ใช้ต่อ มาขั้นตอนนี้หมูสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาพริกกระเทียมที่โขลกไว้นะครับ ลงไปผัดกับหมู ทีนี้ก็ใส่กะปิลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วทีนี้ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ผัดให้น้ำตาลละลายเลย ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ แต่ชิมรสชาติก่อนนะ แล้วค่อยเติมน้ำปลาลงไป ต่อไปเราก็จะใส่หอมแดงซอย ตะไคร้ซอย ทีนี้ก็ปิดท้ายด้วยพริกกับใบมะกรูดฉีก ปริมาณตามชอบได้เลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูสามชั้นผัดกะปิ